คุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ สาม เอ็ม Movie ไม่มีคนเลวก็ไม่รู้จักคนดี ไม่มีหนี้ก็ไม่รู้จักประหยัด ไม่มีนัดก็ไม่รู้จักเวลา ไม่มีน้ำตาก็ไม่รู้จักใจคน คำชมเชยที่ประจบสอพลอบางครั้งก็ทำให้ชีวิตเราวิบัติ คำวิจารณ์ที่ซื่อสัตย์อาจทำให้ชีวิตเราพัฒนา เพราะบางทีคนดีก็ทำเรื่องชั่วๆ และบางครั้งคนชั่วก็ทำเรื่องดีๆนะครับและหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า Asura the City of Menace เมืองคนชั่วแล้วเราจะกลัวใคร หนังเรื่องนี้ครับก็จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับในวงการแก๊งมาเฟีย วงการด้านมืดของกลุ่มคนที่จัดได้ว่าอยู่ในกลุ่มคนชั่วนะครับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อเมืองคนชั่วเต็มไปด้วยคนชั่วครับและถ้าคุณผู้ชมอยากรู้นะครับก็สามารถรับฟังผมสปอยได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ มาที่ฉากต้นเรื่องเลยนะครับเรื่องราวของ Asura the City of Menace หรือเมืองคนชั่วแล้วเราจะกลัวใครนะครับเริ่มต้นขึ้นในเมืองอันนำประเทศเกาหลีนะครับผู้ชายที่กำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นี้เขาเป็นพระเอกครับมีชื่อว่าโดยองครับพระเอกตอนนี้เป็นตำรวจสายสืบนะครับและก็เป็นนักสืบด้วยแต่ว่าในตอนนี้เขารับจ็อบทำงานพิเศษนะครับให้กับนายกเทศมนตรีโดยการลักพาตัวพยานครับมาเก็บตามคำสั่งของเจ้านายนะครับโดยที่พระเอกนั้นเขาไม่ได้ลงมือทำเองนะครับให้ตาลุงคนนี้เนี่ยแหละครับที่เป็นคนลงมือซึ่งผมจะเรียกลุงคนนี้ว่าไอ้ขี้ยานะครับพอพระเอกเขาปิดปากพยานเสร็จปุ๊บนะครับเขาก็ได้เดินทางมาที่ศาลเพื่อมาคุ้มกันและก็เป็นบอดี้การ์ดให้กับนายกเทศมนตรีและผู้ชายใส่แว่นคนนี้แหละครับที่กำลังยืนพูดให้สัมภาษณ์นักข่าวอยู่เขาคือนายกเทศมนตรีปาร์คครับซึ่งเป็นเจ้านายของพระเอกในระหว่างที่ให้สัมภาษณ์กันอยู่นั้นครับนายกเทศมนตรีนะครับก็ดันไปมีเรื่องกับอัยการอีกคนหนึ่งซึ่งอัยการใส่สูทเสื้อดำคนนี้ครับเขาต้องการที่จะได้หลักฐานเพื่อจะมาเล่นงานเทศมนตรีนะครับแต่พอพยานถูกเก็บแล้วก็ปิดปากไปนะครับมันทำให้อัยการเนี่ยไม่สามารถเล่นงานเทศมนตรีได้ทั้งสองคนนะครับเลยเป็นศัตรูกันนะครับพอเหตุการณ์สงบลงนะครับพระเอกเนี่ยก็ได้เดินทางมาหาไอ้ขี้ยาครับในขณะที่กำลังคุยเก็บกวาดงานกันอยู่เนี่ยนะครับก็ได้มีตำรวจอีกคนหนึ่งครับที่เป็นตำรวจรุ่นพี่ได้รู้ความลับของพระเอกนะครับว่าพระเอกเนี่ยแอบทำงานให้กับนายกเทศมนตรีเพื่อรับจ็อบเขาก็เลยอยากจะได้เงินบ้างครับพยายามที่จะตามจับไอ้ขี้ยานี่แหละแต่ว่าพระเอกก็ช่วยให้ไอ้ขี้ยาเนี่ยพยายามหนีรอดออกไปได้นะครับและในตอนนั้นเองครับก็ได้มีตำรวจอีกหนึ่งคนครับที่เป็นตำรวจรุ่นน้องของพระเอกได้เข้ามาพัวพันกับเหตุการณ์นี้ด้วยเหมือนกันพอทั้งคู่ตามจับไอ้ขี้ยาไปจนถึงชั้นด่านฟ้านะครับไอ้จ่าวังที่เป็นตำรวจรุ่นพี่เนี่ยมันก็พยายามจะขโมยเงินไอ้ขี้ยาครับแถมจ่าวังเนี่ยยังทำร้ายร่างกายรุ่นน้องของพระเอกอีกด้วยนะครับมันจึงทำให้พระเอกเนี่ยเดือดจัดเลยนะและทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มซัดกันเลยครับซัดกันได้อยู่สักพักครับกลายเป็นจ่าวังครับที่เสียท่าโดนพระเอกนั้นพลิกตัวจับเหวี่ยงลงมาจากชั้นด่านฟ้าจนตัวของเขานั้นไปเสียบกับเหล็กเสียชีวิตนะครับและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเมืองคนชั่วครับหลังจากนั้นพระเอกก็ถูกสอบสวนจากตำรวจอีกทีหนึ่งนะครับโดยเขาเนี่ยเล่าเหตุการณ์ไว้ว่าไอ้ขี้ยาเนี่ยแหละครับที่เป็นคนฆ่าจ่าวัง ซึ่งตำรวจรุ่นน้องเองเนี่ยเขาก็ไม่กล้าพูดอะไรนะครับเพราะว่าเขาเองก็กลัวจะซวยไปด้วยตำรวจรุ่นน้องเนี่ยมีชื่อว่ามึนซอนโมนะครับพระเอกกับรุ่นน้องเนี่ยเขานับถือกันแล้วก็รักกันเป็นเหมือนพี่น้องพอพระเอกปฏิเสธการฆ่าจ่าวังและโยนความผิดให้ไอ้ขี้ยาเนี่ยมันทำให้เขาก็ไม่ต้องรับความผิดและก็รอสรุปสำนวนคดีครับพอพระเอกมาที่โรงพยาบาลนะครับเขาเนี่ยมีเมียอยู่หนึ่งคนนะครับเมียของพระเอกในตอนนี้กำลังนอนป่วยอยู่แล้วก็กำลังใกล้จะตายครับจะต้องได้รับการรักษาอย่างใกล้ชิดและหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ถูกชายคนหนึ่งเรียกตัวให้ไปพบนะครับชายอ้วนที่ใส่เนคไทสีแดงคนนี้เขามีชื่อว่าคิมชาอิมนะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นอัยการเขตซึ่งเขาก็คือลูกน้องของอัยการที่ไปมีเรื่องกับเจ้านายพระเอกนั่นแหละครับอัยการเขตนะครับตอนนี้เขาต้องการที่จะได้หลักฐานคลิปเสียงว่านายกเทศมนตรีที่เป็นเจ้านายพระเอกเนี่ยเป็นคนสั่งการให้ฆ่าพยานโดยแลกกับการที่พวกเขาจะเซ็นใบลาออกให้พระเอกและก็ช่วยปิดคดีเรื่องที่จ่าวังนั้นถูกฆ่าตายอย่างปริศนาให้เร็วที่สุดตอนแรกพระเอกเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะทำนะครับเพราะว่าเขาไม่อยากจะหักหลังเจ้านายตัวเองแต่ว่าอัยการเขตเนี่ยก็ได้เรียกพระเอกมาพบอีกรอบหนึ่งครับแล้วก็เปิดคลิปที่พระเอกนั้นแอบไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นและอัยการเขตเนี่ยก็ขู่ไปนะว่าถ้าเกิดว่านายไม่ทำงานเนี่ยฉันจะส่งคลิปนี้ให้เมียของนายดูดูสิว่าตอนที่เธอนอนป่วยอยู่เนี่ยพอเห็นคลิปเนี้ยเธอจะตายเลยหรือเปล่าจนสุดท้ายครับพระเอกก็ไม่มีทางเลือกเขาถูกบีบบังคับให้ทำงานครับโดยการอัดคลิปเสียงของนายกเทศมนตรีให้รับสารภาพว่าเป็นคนบงการเรื่องที่สั่งเก็บพยานนะครับพอพระเอกมาที่โรงพยาบาลเพื่อเยี่ยมเมียของเขานายกเทศมนตรีที่เป็นเจ้านายก็มาเยี่ยมครับซึ่งเมียของพระเอกนะครับก็คือน้องสาวของนายกเทศมนตรีเนี่ยแหละครับเพียงแต่พ่อเดียวกันแต่คนละแม่นะครับพระเอกนะครับเขาก็เลยอาศัยความไว้ใจตรงนี้เนี่ยแหละครับหลอกถามข้อมูลแล้วก็แอบบันทึกเสียงเอาไว้ครับในโทรศัพท์ซึ่งข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลบางส่วนนะครับยังไม่ถึงขั้นมัดตัวเทศมนตรีได้ในขณะเดียวกันครับรุ่นน้องของพระเอกเนี่ยก็มาทำงานกับเทศมนตรีด้วยนะครับซึ่งคนที่แนะนำมาเนี่ยก็คือพระเอกเนี่ยแหละครับเพราะว่าได้เงินเยอะเป็นสองเท่านะพอเจ้านายของพระเอกกำลังจะกลับบ้านไปนะครับเขาก็ได้ยื่นของฝากให้กับพระเอกครับพอพระเอกเปิดดูมันก็มีเงินอยู่หลายปึกมากพระเอกนะครับเขาก็เลยตัดสินใจที่จะลบคลิปเสียงนั้นทิ้งไปพอเช้าวันรุ่งขึ้นครับอัยการเขตเนี่ยก็มาทวงถามคลิปเสียงจากพระเอกครับแต่ว่าพระเอกเนี่ยก็บอกว่าเขายังไม่ได้บันทึกเสียงอะไรไว้เลยเพราะว่าเรื่องที่คุยกันเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องพยานเลยแม้แต่นิดเดียวและอัยการเขตเนี่ยก็ต้องรอต่อไปนะครับในขณะเดียวกันครับไอ้ขี้ยาเนี่ยมันก็รักษาตัวจนมีสติขึ้นมาแล้วครับแล้วมันก็บอกกับพระเอกนะว่ากูเนี่ยจำอะไรไม่ได้นะและกูก็ไม่รู้ตัวด้วยว่ากูไปฆ่าตำรวจตอนไหนไม่รู้แหละถ้าเกิดว่าฉันเดือดร้อนเนี่ยฉันจะเปิดโปงพวกแกให้หมดเลยจนพระเอกเนี่ยก็โมโหและก็เดือดครับควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้จะกระทืบขี้ยาซะอย่างนั้นพอต่อมาครับพระเอกก็ต้องไปทำงานอารักขานายกเทศมนตรีตามปกติโดยเจ้านายของพระเอกนะครับที่เป็นนายกเทศมนตรีเนี่ยได้ร่วมมือกับรุ่นพี่ของเขาอีกคนหนึ่งร่วมหัวกันจัดฉากขึ้นครับเพื่อเรียกคะแนนสงสารจากนักข่าวและประชาชนว่าเขานั้นถูกลอบทำร้ายครับและแผนนี้มันก็ได้ผลและก็สำเร็จเกินคาดด้วยนะครับ ซึ่งแผนนี้เจ้านายเนี่ยไม่ได้บอกพระเอกไว้นะครับมันทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นเลยหลังจากนั้นครับเพื่อนของเทศมนตรีเนี่ยก็มาหาครับแต่ว่าก็กลายเป็นเทศมนตรีครับที่เห็นว่าเพื่อนของเขาพอหมดประโยชน์ปุ๊บเขาก็กะจะเขี่ยทิ้งเลยนะครับหลังจากนั้นเพื่อนของเขาเนี่ยก็ประกาศตัวเป็นศัตรูกันเลยนะครับแถมพวกเขาเนี่ยยังจะใช้มีดแทงกันด้วยนะครับจนสุดท้ายนะครับรุ่นน้องของพระเอกเนี่ยก็พยายามจะปกป้องเจ้านายครับเลยขับรถชนเพื่อนของนายกเทศมนตรีเลยครับจนเขานั้นเสียชีวิตไปและแน่นอนครับพอเทศมนตรีเห็นคนที่เด็ดขาดแบบนั้นเขาก็รู้สึกชอบและก็ประทับใจในตัวของรุ่นน้องพระเอกมากๆเลยนะครับพอออกมาข้างนอกครับไอ้รุ่นน้องที่มันรู้ตัวว่าเจ้านายเนี่ยชอบมันเป็นพิเศษครับมันก็ทำตัวอวดดีใส่พระเอกเลยนะครับเพราะมันเนี่ยสำคัญตัวเองว่าเจ้านายเนี่ยชอบมันครับแถมต่อไปนี้มันก็จะไม่เชื่อฟังพระเอกอีกแล้วนะครับพอตกกลางคืนนะครับพวกของประธานเขตเนี่ยก็ได้เรียกตัวพระเอกมาอีกรอบครับแล้วก็สั่งให้พระเอกนั้นเข้าไปยังสถานที่แห่งหนึ่งครับเพื่อไปสืบค้นหาหลักฐานที่จะมัดไปถึงตัวเจ้านายของพระเอกพอพระเอกเดินเข้าไปเนี่ยก็ตามสเต็ปเลยครับโดนกระทืบเละถึงแม้ว่าจะแสดงตัวเป็นตำรวจนะครับแต่ว่าแก๊งพวกนี้เนี่ยมันเป็นแก๊งค้ายาเสพติดนะครับที่เป็นอีกธุรกิจหนึ่งด้านมืดของเจ้านายพระเอกซึ่งพระเอกเนี่ยเขาไม่รู้นะครับพอพวกมันกระทืบพระเอกเสร็จปุ๊บนะครับพวกมันก็รีบหนีออกมาพระเอกเลยขับรถตามและสุดท้ายรถของพวกมันนะครับก็เกิดอุบัติเหตุและพวกยาเสพติดที่แฝงมากับรถผลไม้มันก็กระเด็นเต็มท้องถนนและนั่นมันก็ทำให้พระเอกนั้นได้รู้ความจริงว่าเจ้านายของเขานั้นอยู่เบื้องหลังการค้ายาเสพติดนะครับพอพระเอกกลับมาหาเจ้านายของเขานะครับเทศมนตรีที่เป็นเจ้านายเนี่ยก็รู้ความจริงแล้วว่าพระเอกนั้นแอบไปเจอพวกอัยการนะครับพระเอกนั้นเขาจึงจำเป็นต้องสารภาพความจริงทั้งหมดนะครับว่าเขานั้นถูกบังคับแต่สุดท้ายครับนายกเทศมนตรีเนี่ยก็เลือกที่จะให้อภัยพระเอกและก็พร้อมที่จะปกป้องพระเอกนะครับและหลังจากนั้นครับเทศมนตรีเนี่ยก็สั่งให้รุ่นน้องของพระเอกเนี่ยไปจัดการเลขาอึนเลยนะครับซึ่งเลขาอึนเนี่ยก็คือคนที่รับหน้าที่ขนยาเสพติดเนี่ยแหละครับที่เขาทำงานพลาดจนทำให้ของของเทศมนตรีเนี่ยเสียหายส่วนทางด้านของพระเอกนะครับตอนนี้อัยการเขตเนี่ยก็ตามสืบแล้วนะครับว่าพระเอกเนี่ยแหละครับที่เป็นคนลงมือฆ่าจ่าวังโดยสืบจากกล้องวงจรปิดใกล้ๆนะครับแถมพระเอกเนี่ยก็ยังเอาหลักฐานมาให้อัยการเขตไม่ได้อีกมันจึงทำให้พระเอกนั้นถูกพวกอัยการเขตนะครับจับซ้อมจนปางตายเลยนะและอัยการเขตนะครับก็ได้ให้โอกาสพระเอกอีกครั้งนะครับอีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอาหลักฐานคลิปเสียงมาให้ได้พอพระเอกได้รับโอกาสนั้นนะครับเขาก็ติดเครื่องดักฟังกล้องวิดีโอไว้ในตัวเนี่ยแหละครับแล้วก็เดินทางไปหาเทศมนตรีที่เป็นเจ้านายเขาเลยนะครับในงานศพแต่แทนที่เขาจะหลอกถามข้อมูลเจ้านายครับปรากฏว่าเขานั้นเดินไปบอกสารภาพความจริงกับเจ้านายเลยนะว่าในตัวเขาเนี่ยมีเครื่องดักฟังมีกล้องที่บันทึกวิดีโออยู่เต็มไปหมดเลยและตอนนี้พวกอัยการเขตเนี่ยมันก็ดักรออยู่ข้างนอกจนสุดท้ายนะครับรุ่นน้องของพระเอกเนี่ยก็ไปดักจับพวกของอัยการเขตแล้วก็พาตัวอัยการเขตนะครับมาเคลียร์กับเจ้านายของเขาที่ห้องแบบตัวต่อตัวเลยว่าจะเอายังไงกันแน่พออัยการเขตได้คุยกับนายกเทศมนตรีสองคนเท่านั้นนะครับโดยที่ไม่มีเครื่องดักฟังไม่มีวอไม่มีโทรศัพท์เทศมนตรีเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะซื้อตัวอัยการเขตเลยนะครับให้มาเป็นพวกเดียวกันแต่ว่าอัยการเนี่ยไม่ยอมนะครับเพราะว่าเห็นแววตาที่ไม่จริงใจของเทศมนตรีครับส่วนไอ้รุ่นน้องนะครับตอนนี้ก็ได้เตรียมตัวที่จะมาเก็บพระเอกตามคำสั่งของเจ้านายเลยครับแต่ว่าสุดท้ายครับก็สู้ไม่ได้โดนพระเอกนั้นเก็บไป ส่วนอัยการเขตกับเทศมนตรีนะครับพออัยการเขตไม่ยอมเป็นพวกเดียวกันนะครับเทศมนตรีเนี่ยก็เตรียมตัวที่จะเก็บเขาเหมือนกันแต่ว่าพระเอกนั้นก็มาช่วยเอาไว้ครับพระเอกเก็บลูกน้องของเทศมนตรีไปได้หลายคนมากๆครับจนกระทั่งมาถึงตัวของเจ้านายครับแต่ว่านัดสุดท้ายเนี่ยกระสุนปืนดันมาหมดซะก่อนครับสุดท้ายครับพระเอกเนี่ยก็โดนมันเล่นงานจนเสียท่าแต่ว่าในขณะนั้นเองพระเอกเขาได้แอบใส่กระสุนไว้นัดหนึ่งนะครับแล้วก็จัดการสังหารเจ้านายตัวเองเพื่อจบเรื่องนี้ทั้งหมดและสุดท้ายนะครับพระเอกเองเขาก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับเพราะว่าเขาเนี่ยโดนยิงหลายนัดมากๆจากทั้งลูกน้องและก็ตัวเจ้านายเขาเองจนเขานั้นหมดลมหายใจลงไปและเรื่องราวของ Asura the City of Madness เมืองคนชั่วแล้วเราจะกลัวใครก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับหนังเรื่องนี้ครับเป็นหนังเกาหลีที่หักหลังกันไปหักหลังกันมานะครับซึ่งเนื้อหาในหนังเนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงนะครับผมเองก็ไม่สามารถเล่าให้มันละเอียด หรือว่านำภาพที่มันรุนแรงมาประกอบได้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากดูแบบได้อรรถรสเต็มๆลองไปหาดูในหนังนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบหากคุณชอบคลิปนี้นะครับปุ่มไลค์ปุ่ม subscribe ของท่านมีค่าอย่าลืมกดให้เรา สาม เอ็ม Movie ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้มีความสุขกับการดูภาพยนตร์สวัสดีครับ